สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปดูว่านักเรียนลูกศิษย์ของครูติ๊กนะคะ จะตั้งใจเรียนกันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนหนูๆทุกคนพร้อมเรียนหรือยัง
สวัสดีค่ะคุณครู พวกหนูพร้อมเรียนแล้วค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย ในวิชาแรกของวันนี้วิชาอะไรคะ
ภาษาไทย
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปเรียนเรื่องอักษรควบกล้ำอ่ะเด็กๆคะวันนี้เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วคำควบกล้ำแท้ต้องเป็นมีพยัญชนะกี่ตัวพยัญชนะต้นกี่ตัวคะสองตัวใช่ไหมคะมีพยัญชนะต้นสองตัวแล้วก็ต้องออกเสียงคู่กันวันนี้เราจะเรียนคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำนะคะซึ่งเขาบอกว่าคำที่มีรอเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองก็คือเป็นเป็นอักษรอยู่ตัวที่สองนะคะเมื่ออ่านออกเสียงต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นพร้อมกันทั้งสองตัวเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะที่มีรอเรือในการควบกล้ำนะคะกันนะคะดูครู
สอง ครู
ไร
ไทย
รุ่ง
รุ่ง
กรีดกราย
กรีดกราย
รอง
รอง
เกรง
เกรง
กรอบ
กรอบ
โปรยปลาย
โปรยปลาย
ขรึม เราไม่อ่านว่าขรึมนะคะเพราะว่าพยัญชนะต้นทั้งสองตัวที่ควบด้วยรอเรือตัวนี้ต้องออกเสียงพร้อมกันใช่ไหมคะขรึม
ขรึม
ขรุขระ
ขรุขระ
กราบ
กราบ
อีกรอบนะคะครู
ครู
ไร
ไทย
รุ่ง
รุ่ง
กรีดกราย
กรีดกราย
รอง
รอง
เกรง
เกรง
กรอบ
กรอบ
โปรยปลาย
โปรยปลาย
ขรึม
ขรึม
ขรุขระ
ขรุขระ
กราบ
กราบ
อ่านี่คือคำที่มีรอเรือควบกล้ำนะคะก็คือจะรอเรือจะอยู่ตัวเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ออกเสียงคู่กันกับพยัญชนะต้นตัวแรกใช่ไหมคะอ่าทีนี้พอนักเรียนเข้าใจแล้วครูติ๊กมีแบบฝึกมาลองไหนลองดูตอบดูก่อนว่าหนูจะตอบได้ไหมเขาบอกว่าคำใดเป็นคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำอ่ะดูข้อหนึ่งมีคำว่า
จร
จริงกรอบคำไหนเป็นคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำคะ
ิง รอ
อ่ะกรอบเพราะว่าออกเสียงพร้อมกันใช่ไหมคะอ่าโอเคข้อสองรับรอง
รับรอง
แล้วก็ใครคำไหนที่เป็นคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำคะ
ให้
ใครอ่าคำที่สามไอ้ข้อที่สามนะคะมีคำว่าครูแล้วก็คำว่ารอง คำไหนเป็นคำที่มีเป็นคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำคะลูก
ครู
ครูอ่ารองไม่ใช่เพราะว่ามีแค่พยัญชนะต้นแค่ตัวเดียวอ่ะค่ะข้อสี่มีคำว่าเกรงแล้วก็คำว่ากลบคำไหนที่เป็นคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำคะ
เดียว เกรง
เกรงอ่ะคำนี้ก็เป็นคำควบกล้ำเช่นกันแต่คำว่ากลบกลบใช่ไหมคะลอลิงเนาะอันนี้เป็นลอลิงควบกล้ำใช่ไหมคะแต่คำถามเขาถามว่าคำควบก กล้ำแท้ที่มีรอเรือควบกล้ำโอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
รอ เรือ
งานต่อไปนะคะสิ่งที่เด็กๆต้องทำต่อไปนะคะให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ลงในสมุดนะคะแล้วทำแบบฝึกนะคะเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้ที่เป็นรอเรือควบกล้ำพร้อมที่จะทำงานหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วลงมือทำเลยค่ะ ก่อนที่จะจากกันในชั่วโมงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนที่เรียนในชั่วโมงนี้กันก่อนนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะลูก
คำควบกล้ำแท้ ที่มีรอเรือ
มีรอเรือควบอ่าที่มีรอเรือในการควบกล้ำไหนมาทบทวนซิว่ามีคำคำอะไรบ้างในวันนี้
ควบ ครู ไทย
กรุงกรีดกรายกรองเกรงกรอกโปรยปลายขรึมกรุขระ
กรีก รอ เก รอ กา
กราบอ่าเก่งมากค่ะนี่คือคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือในการควบก่อนจากกันวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะคุณครู
เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ